นายกเมืองพัทยาเป็นประธานเปิดงาน แฟชั่นทีวีพัทยาบีชโมเดลอวอร์ด สองพันยี่สิบสาม เพื่อดึงดูดนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติ ให้มาท่องเที่ยวเมืองพัทยา และร่วมกันส่งเสริมภาพลักษณ์ ให้แก่ชายหาดพัทยาโด่งดังไปทั่วโลก เวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีวันที่ สิบเก้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นายปรเมศวร์ งามพิเชษฐ์ นายกเมืองพัทยาเป็นประธานกล่าวเปิดงาน แฟชั่นทีวีพัทยาบีชโมเดลอวอร์ด สองพันยี่สิบสาม ณ ศูนย์การค้าเซ็นทรัลพัทยาจังหวัดชลบุรี โดยมีนายเอ็ดเวิร์ด กิติ ประธานบริษัท เอฟ ที วี ประเทศไทย ประธานจัดงานให้การต้อนรับแขกผู้มีเกียรติร่วมงานคับคั่ง อาทิ นายไพรัตน์ สุขงาม ผู้อำนวยการสำนักงาน การท่องเที่ยว แห่งประเทศไทย และนักท่องเที่ยวชาวไทยและชาวต่างประเทศร่วมงาน การจัดงานครั้งนี้ได้รับความร่วมมือจาก การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย ได้ร่วมกับเมืองพัทยา บริษัท เอฟ ที วี ประเทศไทย จำกัด และหน่วยงานภาครัฐและเอกชน จัดงานแฟชั่นทีวีพัทยาบีชโมเดลอวอร์ด สองพันยี่สิบสาม เพื่อเป็นกิจกรรมที่จะช่วยส่งเสริมและกระตุ้นการท่องเที่ยว โดยนำแฟชั่นซึ่งเป็นกิจกรรมหนึ่งใน ห้า เอฟ ตามกลยุทธ์สร้างสรรค์สินค้าทางการท่องเที่ยว ของการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย ประกอบด้วย food film festival fight และแฟชั่น โดยกำหนดจัดงานณบริเวณชายหาดพัทยาและศูนย์การค้าเซ็นทรัลพัทยา ด้วยเล็งเห็นถึงศักยภาพและความสำคัญของเมืองพัทยา ที่เป็นเมืองท่องเที่ยวมีชื่อเสียง มีสถานที่ท่องเที่ยวสวยงาม และหลากหลาย มีสิ่งอำนวยความสะดวกครบครัน เป็นที่รู้จักของนักท่องเที่ยวทั่วโลก โดยการจัดงานครั้งนี้ประกอบด้วย กิจกรรมการเดินแบบ จากนางแบบและนายแบบนานาชาติ การแข่งขันวอลเลย์บอลชายหาด รวมถึงกิจกรรม ซี เอส อาร์ ที่สร้างประโยชน์ให้กับสังคม และการจัดงานจะถูกประชาสัมพันธ์ ผ่านช่องแฟชั่นทีวี ซึ่งเป็นช่องทีวีอันดับหนึ่งในด้านแฟชั่น และไลฟ์สไตล์ของโลก มียอดผู้ชมมากกว่า ห้าร้อย ล้านคนทั่วโลก โดยเฉพาะประเทศจีน และอินเดีย มีผู้ชมช่องแฟชั่นทีวีเป็นกลุ่มระดับพรีเมียมจำนวนมาก ซึ่งถือว่าเป็นนักท่องเที่ยวกลุ่มคุณภาพ ที่จะได้รับรู้และมีความสนใจ เดินทางเข้ามาท่องเที่ยวประเทศไทย โดยเฉพาะเมืองพัทยาเพิ่มมากขึ้น
อ่าละค่ะ เป็นผู้ชนะนะคะ รองชนะเลิศอันดับสองนะคะ ฝ่ายชายนะคะนายแบบเบอร์หนึ่ง
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อจะไม่พลาดข่าวสารจากตะวันออกทูเดย์